สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ PrePlay จะมาแชร์ประสบการณ์ข้อดี หลังจากที่พี่ใช้งานกับมือถือสเปคสุดคุ้ม ดีไซน์สุดสวยลำโพงสุดเจ๋ง กับเจ้าตัว Tecno Spark 30C กับมือถืองบ rate 3,000 ตัวนี้ บอกเลยว่าพี่ใช้งานกับงบ 3,000 ตัวนี้ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากในปี 2025 ที่พี่ใช้งานอยู่นะครับผม พี่ผมจะขอผมแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทย ใต้คลิปนี้ไว้ให้นะครับผมบางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้น บางครั้งราคาอาจจะลงนะว่าให้กดเช็คราคาล่าสุดตามลิงก์ที่พี่แนบให้ใต้คลิปนี้นะครับผมบอกเลยว่าสเปคกับราคาตัวนี้ถือว่าคุ้มจริงครับ วันนี้พี่จะมาแชร์ประสบการณ์ว่าทำไมตัวนี้ถึงน่าใช้งานมาก หลังจากพี่ใช้งานมาผมได้คือ body ในการดีไซน์ครับผม ตัวนี้มีความสวยงามเกินค่าตัวกับราคา rate 3,000 มากครับ ดีไซน์ในการออกแบบครับ พี่ชอบตรงโมดูลกล้องมากครับ รู้สึกว่าตัวนี้มันมีการดีไซน์ที่มีความสวยงามจริงครับ มีการปกป้องครับผมตัวเครื่องผมบอกเลยว่าตัวเทคโนทำการปกป้องในการป้องกันการตกกระแทกได้อย่างดีมากผม ซึ่งเรียกว่าเทคโนทำการบ้านมาดีมาก พี่ชอบดีไซน์ของตัวโมดูลกล้องมากครับ ดีไซน์อย่างสวยผมตัวนี้นะครับ กล้องหลัง 50 ล้านผมตัวนี้นะครับ สเปคให้มาสุดจัดจริงครับผมตัวนี้นะครับ เขียนว่า Tecno Spark ครับตัวนี้ ถือว่าเทคโนทำการบ้านมาดีมากครับผมในเรื่องในการดีไซน์ของตัวนี้ครับ สามารถใช้งานและผมตัวนี้คือไหลลื่นถึง 4 ปีครับ ซึ่งรองรับจากเทคโนนะครับผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใช้ Android 14 เวอร์ชันเต็มนะครับผมด้านข้างผมตัวนี้ใส่ได้2ซิม แล้วก็เพิ่ม micro SD card นะผมได้ด้วย ถือว่าทำมาดีมาก แรม6 กิกบวกเพิ่ม6 กิกกับตัวนี้ความจุ 128 กิกนะครับผม ตัวนี้มีปุ่มสแกนมือบริเวณที่ปุ่มนะครับ power แล้วก็ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียง คือปุ่มต่างกดง่ายมาก ด้านบนเป็นตัวลำโพงครับลำโพง 1 ตัวลำโพง 2 ตัว มีรูหูฟัง 3.5 และก็พอร์ต Type C ครับ ถือว่าตัวนี้ให้มาสับพีนะ ถือว่าโอเคมากครับผมในการใช้งานหน้าจอครับ หน้าจอสีสันคือดีมาก หน้าจอ 6.67 นิ้วครับ อัตรา refresh คือ 120 เฮิรตซ์ซึ่งแบตครับ แบตคืออึดมากๆครับ ซึ่งพี standby มาเกือบ 3 วันครับ แบตคือใช้งานได้จริง อึดจริง confirm เลยว่าพี่ทดสอบตัวนี้มาแล้ว แบตคือมันอึดจริงครับสับพี่ใช้งานมาหน้าจอ refresh ปรับเป็น 60 แล้วก็ 120 Hz ได้ support fast charge 18 วัตต์ แล้วก็แบตผมให้มา 5,000 มิลลิแอมป์สับพีถือว่าแบตตัวนี้เพียงพอมากลำโพงคู่แบบตัว DTS ผมตัวนี้มีการป้องกันการฝุ่นการละอองน้ำที่ IP54 บอกเลยว่าตัวนี้ให้มาถือว่าสุดจริงครับ ซึ่งพีใช้งานมามันโอเคมาก แล้วก็ support ในการรับสัญญาณ Wi-Fi ระดับซูเปอร์ครับผม ซึ่งมันมีความเสถียรมากกับการรับสัญญาณ Wi-Fi ซึ่งพีเล่นเกมตัวนี้ ping น้อยมากครับ คือตัวนี้บอกเลยว่า work มากกับตัว CPU ผมตัวนี้ Helio G81 Octa Core ซึ่ง RVP ปรับกลางๆ แล้วเปิด 60 เฟรม ตัวนี้จัดการพลังงานถือว่าโอเคมากครับ กล้องหน้า 8 ล้านผมตัวนี้หน้าจอ HD Plus นะครับผม ซึ่งพี่รู้สึกว่านี่ครับ มันจะมีความไหลลื่นจริงครับ พี่สัมผัสให้ดูเลยว่ามันไหลลื่นจริงครับผมสับหน้าจอผมตัวนี้นะครับ ซึ่งสำหรับพีมก็โอเคอะกับงบ 3,000 ถือว่าโคตรคุ้มมาแหละตัวนี้นะครับผมสามารถปรับตัวแสดงผลเป็นธีมมืดธีมสว่างนะครับผมตัวนี้แล้วผมอัตรา refresh ปรับเป็นนี่ครับ 60 แล้วก็ 90 ดีมากๆ ปรับเป็น 90 ได้ด้วยแล้วก็ 120 เฮิรตซ์ซึ่งพีปรับเป็น 120 เฮิรตซ์ประจำนะครับผมตัวนี้มันให้พีรู้สึกว่าปรับ 110 เฮิรตซ์เนี่ยมันแบตมันจัดการพลังงานดีผมตัวนี้สามารถโคลนแอปพลิเคชันผมได้ด้วย ซึ่งฟังก์ชันพิเศษตัวนี้มีให้เราครบเลย มีตัวแจ้งเตือนผมตัวนี้ Dynamic Point นะครับ ซึ่งเวลาเราเสียบสายชาร์จ เวลามีคนโทรมา มีอะไรเคลื่อนไหวผมตัวนี้มันจะเด้งขึ้นมาตรงนี้ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ทำการบ้านมาดีมากอย่างผมเช่นนะครับทำให้ดูเลยว่ามันดีมากครับ เห็นว่ามันขึ้นว่าเรากำลังชาร์จแบบ fast charge อยู่บริเวณด้านบนของตัวเครื่องครับ เช่นพีปลดล็อกหน้าจออย่างเงี้ยมันก็จะเด้งขึ้นมาครับ ถือว่าทำมาดีมาก มีหน้าต่างลอยครับ เป็นฟังก์ชันที่พีรู้สึกว่าให้มาคือดีมากครับ แบบนี้ปุ๊บนี่ครับ ซึ่งนะครับผมเช่นพีทำการกดขึ้นเลขครับผมตัวนี้ก็จะเด้งขึ้นมาให้เรา ซึ่งบอกเลยว่ามันมีความ smooth มากในการกดในการทัชตัวนี้สับพีถือว่าเป็นมือที่น่าใช้งานมากครับผมสับเจ้าตัว Tecno Spark นะผมตัว 30C นะครับ แล้วก็ประสานในความจำสามารถเพิ่มแรม6 กิกบวกเพิ่มแรมพัดอีก6 กิกนะผมตัวนี้มีฟังก์ชันของเกมด้วยมีแอปแฟดด้วยผมตัวนี้สับพีถือว่าให้มาสเปคคือเกินคำว่าค่าตัวจริงครับผมบอกว่าพี่ใช้ตัวนี้มามัน work จริงครับผมวอลเปอร์ในการปรับสีของหน้าจอก็ปรับง่ายครับ มีวอลเปอร์ให้เราเลือกเยอะแยะมากมายครับ บอกเลยว่าสุดจริงตัวนี้นะครับ มีพวกรูปไอคอน มีการปรับตัวโหมดเดสก์ท็อปผมตัวนี้ ซึ่ง UI ของตัวนี้สับพีนะ ใช้งานได้ง่ายแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับผมครับงบ 3,000 นี่บอกเลยว่าเกินคุ้มครับ นี่ครับผมซึ่งเอาตรงนะพีชอบตัว AI Gallery มาก รู้สึกว่าพีไปสัมผัสตัวกล้องมากล้องของผมในการจับโฟกัสของตัวนี้สับพีนะ ถือว่าตัวนี้ให้มาดีมากครับผมเพราะว่ามันมีมองต่างให้เราเยอะแยะมากมายครับผมในการใช้งานตัวเทคโนเนี่ยทำ skin tone ของการถ่ายรูปครับ บอกเลยว่าพีใช้งานตัวนี้มาในการถ่ายรูปถือว่าดีมากครับ ในการจับโฟกัสตัวนี้ถือว่าจับโฟกัสได้อย่าง perfect จริงครับผม นี่ ถ่ายอาหารก็ดูน่ากินนะครับผมตัวนี้ ซึ่งพีไปสัมผัสในการถ่ายกล้องหลัง 50 ล้านมา ถือว่าคุณภาพเกินค่าตัวมากๆแล้วผมตัวนี้ พี่ขอชื่นชมเทคโนในปีนี้ผม ซึ่งทำการบ้านในการออกแบบการดีไซน์ตัวเครื่องแล้วก็ skin tone ของตัวเครื่องที่มันลงตัวจริงครับ ตัวนี้บอกเลยว่าพี่ใช้งานมาให้ 10 เต็ม 10 กับงบ 3,000 ตัวนี้ไม่อวยครับ เพราะว่าพี่ไม่ได้มีส่วนเสียกับบริษัทเลย เพราะว่าพี่ใช้งานจริงตัวนี้ผมซึ่งอยากมาแชร์ประสบการณ์ว่า เฮ้ย ตัวนี้มันใช้งานมันสุดเจ๋งจริงนะ พี่อยากมาแชร์ประสบการณ์จริงผมตัวนี้มีรีโมทนะผมตัว IR หรือว่ารีโมทคอนโทรลในการควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยนะผมตัวนี้ถือว่าดีมาก ซึ่งพี่ชอบ skin tone ในการถ่ายรูปของกล้องหน้า 8 ล้านมากครับ ถือว่าในการถ่ายกล้องหน้าสับพีนะ ถือว่าถ่ายมาดีมาก แล้วก็ทำการบ้านมาสุดเจ๋งจริงครับนี่ครับสีสันของรูปภาพ ถือว่าบอกเลยว่าตัวนี้สับพีหายห่วงครับ ถ้ามุมมองพี่นะ CPU Helio G81 Octa Core ตัวนี้สับพีใช้งานทั่วไป ถือว่าเพียงพอ อุปกรณ์ในกล่องแถมมาหัวชาร์จสายชาร์จ แล้วก็แถมเคสผมให้เราด้วย ถือว่าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะครับผมตัวนี้แถมติดฟิล์มหน้าจอมาจากโรงงานให้เราด้วยเรียบร้อยผมตัวนี้ พี่ผมจะเปิดให้ดูว่าเฮ้ยลำโพงตัวนี้เสียงมันเป็นไงบ้างผมซึ่งพี่ผมจะขอเปิดเสียงลำโพงให้ดูว่าลำโพง 2 ตัวเป็นเสียงแบบ DTS เสียงจะเป็นไงบ้างนะครับ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
สำหรับพีนะเสียงเบสเสียงกลาง ถือว่าให้มาจัดเต็มจริงครับ คุณภาพของลำโพง 2 ตัวบอกเลยว่าไม่ได้ขี้เหร่กับผมตัวนี้สพีมุมมองนะในการใช้งานผมในการทัดในการกด ถึงแม้ว่าแบตตัวนี้พลังงานมันจะใกล้หมด แต่ความ smooth ของเครื่องก็ถือว่ามันมีความ smooth มากๆ อันนี้พี่ให้ดูเลยว่ามันมีความลื่นไหล ซึ่งผ่านการรับ 4 ปีจากเทคโนครับ คือ body สวย body มีการปกป้องตัวเครื่องกันฝุ่นกันละอองน้ำได้ครับผมหน้าจอ touch 110 เฮิรตซ์ซึ่งหาได้ยากมากกับงบ rate ราคา 3,000 นะครับผมพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ไว้ให้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สับพีนะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ ถ้าพีพูดผิดพลาดประการใดขออภัยจริงๆผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ ยืนยันจากพีเพียงเลยว่าตัว Tecno Spark 34 ตัวนี้ใช้งานได้อย่างดีมากครับ